วันนี้แพรจะพาทุกคนไปกินร้านอาหารตุรกีเจ้าเด็ดใจกลางเมืองค่ะ ร้านนี้เป็นเชฟชาวตุรกีทำให้กิน แต่ว่าเขาปรับรสชาตินะคะ ให้คนไทยกินง่าย แต่พวกสูตรต่างๆนะคะ ยังเป็น original อยู่ และพวกเมนูแป้งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งพีต้า แป้งขนมปัง หรือแม้แต่แป้งพีเดที่ร้านเขาทำสดอบกันร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ และนอกจากอาหารตุรกีนะคะ ที่ร้านเขายังมีอาหารเลบานอน พวกชาววันมานะคะ มีทั้งเนื้อทั้งไก่ ซึ่งหน้าตาเขาจะคล้ายกับเคบับบ้านเราค่ะ โดยร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้าน Elbasha ค่ะ อยู่ที่สุขุมวิท 16 ตรงข้ามกับฟู้ดแลนด์สุขุมวิท สามารถจอดรถในฟู้ดแลนด์ได้เลยนะคะ แล้วเอาบัตรมาสแตมป์ที่ร้านได้จอดฟรี 2 ชั่วโมง อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในร้าน แล้วพวกเมนูเขานะคะ สั่งง่ายมาก เปิดมาแล้วไม่งงค่ะ รูปชื่อราคาคำอธิบายบอกไว้หมด เมนูแรกนะคะ เราลองเป็นอาหารเลบานอนกันก่อน แพรสั่งเป็นชาวาร์มาค่ะ ซึ่งที่ร้านจะมีทั้งไก่แล้วก็เนื้อนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ เชฟเขาจะใช้มีดสไลด์เนื้อออกมาเป็นแผ่นบางๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็เอามาเสิร์ฟคู่กับข้าวหมกเฟรนช์ฟรายหรือสลัดตามที่เราสั่งค่ะ ซึ่งเมนูแรกแพรสั่งเป็นชาวาร์มาเนื้อเสิร์ฟคู่กับข้าวหมกบิรยานี่ชุดนี้ 340 บาท ปริมาณเนื้อให้มาเยอะนะคะ เนื้อนุ่มมากข้าวหมกก็นุ่มหอมเครื่องเทศ สลัดเขาจะรสชาติออกเปรี้ยวหวานผักกรอบดีค่ะ และแนะนำให้สั่งมากินคู่กับผักดองค่ะ ชุดละ 60 ตัวพริกดองคือเด็ดมาก เปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะทุกคน ส่วนนี้นะคะเป็นชาวาม่าแบบรวมค่ะ เป็นเนื้อวัวกับเนื้อไก่รวมกันเสิร์ฟมาคู่กับเฟรนช์ฟรายชุดนี้ 240 บาท ซึ่งจริงๆชาวาม่าเขาจะมีซอสให้เลือก 1 ตัวนะคะ แพรเลือกเป็นซอสตาฮินาที่เป็นงาขาวบดตัวนี้จะออกมันๆค่ะ ตัวไก่นุ่มมาก และตัวชาวาม่านะคะเขายังมีแบบ wrap ด้วยนะคะ แพรสั่งเป็นชาวาม่าไก่เสิร์ฟมาคู่กับเฟรนช์ฟรายและซอส ซึ่งเขานะคะจะเอาแผ่นแป้งที่ทำเองนะคะ ไปใส่พวกน้ำสลัดค่ะ แล้วก็มีผักสดผักดอง แล้วก็จะราดเป็น garlic sauce เสร็จแล้วก็จะสไลด์ออกมาเป็นเนื้อไก่แบบนี้เลยค่ะทุกคน ซึ่งชุดนี้อยู่ที่ 225 บาท ได้มาพร้อมกับเฟรนช์ฟรายทอดนะคะ ซึ่ง wrap อะหลังจากที่เขาม้วนเสร็จเขาจะเอาไปใส่เครื่องหนีบแบบนี้ค่ะ ซึ่งตัวแป้งมันจะมีความบางความกรอบ ชิ้นหนึ่งอะกินได้ประมาณ 2 คนเลยค่ะทุกคน ขนาดครึ่งชิ้นยังค่อนข้างใหญ่ แล้วไส้แน่นมาก ชุดนี้นะคะแพรเลือกเป็นซอส garlic ค่ะ ตัวนี้จะมีความออกเข้มๆหอมๆกระเทียมนะคะ กินคู่กับแผ่นแป้ง wrap คือเข้ากัน หรือจะจิ้มคู่กับเฟรนช์ฟรายแบบนี้ก็ได้ค่ะ ชามนี้เป็นฟัตตูดค่ะ หรือสลัดสไตล์เลบานอนชาม 160 ข้างในจะเป็นผักรวม แล้วก็มีแผ่นแป้งทอดกรอบราด balsamic รสชาติมีความเปรี้ยวอมหวานสดชื่นมากๆ ถัดมาเป็นฟาลาเฟลนะคะ ถาดนี้ 240 บาท ตัวนี้ทำมาจากถั่วลูกไก่ผสมกับพวกเครื่องเทศสมุนไพรค่ะ จะออกกรอบๆมันๆกินเพลินดีนะคะ โดยที่ร้านเขาจะแถมแผ่นแป้งพิต้ามาให้ด้วยนะคะ วันนี้แพรเลยสั่งเป็นฮัมมูสสไตล์เลบานอนค่ะ ตัวนี้จะเป็นถั่วลูกไก่บดรสชาติเปรี้ยวนิดๆราดน้ำมันมะกอกชามละ140 บาท เวลากินนะแพรจะเอาแผ่นแป้งพิต้าที่เขาให้มานะคะ มาฉีกแล้วก็จุ่ม dip แบบนี้เลยค่ะทุกคน มันจะออกเปรี้ยวๆมันๆนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นมูตับเบ้า ตัวนี้เป็นถั่วลูกไก่บดผสมมะเขือม่วง 160 บาท ซึ่งรสชาตินะคะ เขาจะมีความเปรี้ยวหวานตัดกันเพราะเขาราด balsamic ให้ด้วย ถัดมาเป็นพวกเมนูเคบับค่ะ แพรสั่งเป็นเคบับรวมไก่เนื้อชุดละ 390 ให้มาเต็มจานแบบนี้เลยนะคะ พวกเนื้อแกะทำมาดีมากกลิ่นไม่สาบเนื้อนุ่ม ส่วนนี้เป็นเนื้อเคบับไก่แบบปั้นก้อนนะคะ เขาจะผสมกับพวกเครื่องเทศแล้วก็เอาไปเสียบไม้ย่าง แล้วแบบพวกชิ้นๆก็มีนะคะทุกคน กินคู่กับแผ่นแป้งราดน้ำจิ้ม spicy ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมเหมือนสะระแหน่ค่ะทุกคน มีความเปรี้ยวๆแอบคล้ายน้ำจิ้มซีฟู้ด เอามากินคู่กันช่วยตัดเลี่ยนได้ดีเลยค่ะ นอกจากเคบับเป็นชิ้นนะคะ พวกไก่ย่างก็มีนะคะ เป็นไก่อบเตาถ่านย่างยกตัวอร่อยเหมือนกัน และเมนูต่อมาแพรสั่งเป็นพวกพีเดค่ะ ซึ่งพีเดที่เนี่ยเขาจะมีให้เลือกหลายหน้า สามารถสั่งเป็นแบบ half หน้า mix หน้ากันได้นะคะ โดยวันนี้แพรสั่งเป็นหน้าซอสทัฟเฟิลค่ะ กับหน้าไทม์ซอสผสมออริกาโนถาดเนี้ย340 บาท อย่างตัวหน้าทัฟเฟิลนะคะ ตอนที่แพรไปกินต่างประเทศไม่มีร้านไหนมีเมนูนี้เลยค่ะ แต่ที่นี่มีเพราะเขาบอกว่าปรับให้คนไทยนะคะ เพราะเขาบอกว่าคนไทยชอบกินทัฟเฟิลซึ่งตอนแรกก็แอบงง แต่พอมาคิดๆก็ชอบกินจริงๆค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะทาเป็น egg wash โรยงาดำแล้วก็เอาไปอบนะคะ ตัวแป้งข้างนอกอาจจะมีความบางกรอบ ข้างในจะมีความเนื้อนุ่มๆนิดนึงไม่หนามากค่ะ และตรงชีสนะคะก็คือมาแบบร้อนๆเยิ้มๆ แล้วเนื้อแป้งนะคะ ความนุ่ม texture ก็เหมือนกินที่ต่างประเทศเลยค่ะทุกคน แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะมีซอส spicy mayo มาให้จิ้มเพิ่มค่ะ ปกติอ่ะจะไม่มีนะคะ ซึ่งรสชาติจะออกเผ็ดหวานค่ะ จากนั้นเรามาสั่งพวกเครื่องดื่มกับของหวานกันบ้าง แก้วแรกแพรจัดเป็น lassi mango แก้วละ160 บาท มะม่วงเข้มข้นมาก เปรี้ยวอมหวาน แล้ววันนี้แพรจัดเป็นชาร้อนใส่มิ้นท์มาด้วยค่ะ แบบกากินได้หลายคนนะคะ กา 160 บาท ส่วนของหวานแพรสั่งเป็นบักลาวา 4 ชิ้น 180 บาท ตัวแป้งมีความกรอบหอมตัวไส้ข้างในไม่หวานมากค่ะ กินคู่กับชาคือลงตัว ลองไปทานกันดูนะคะ